เอา 40 ได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ กลางๆ นะ อันนี้ได้เนื้อดีหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ มันต้องขายดีมากเลย
ค่ะ ก็หมดทุกวันค่ะ หมดเลยค่ะ โอ้โห ใช้เวลานานนะ 4 ชั่วโมง
เคี่ยวน้ำ
ใช่ค่ะ เคี่ยวน้ำ 4 ชั่วโมง คือเราจะเคี่ยวให้มันออกมาอร่อยละมุนเนี่ย มันใช้เวลา